ลุงช่างคะลุงช่างคะหลังคาแต่ละประเภทมีองศาที่เหมาะกับชนิดของมันหรือเปล่าคะ
ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะลุงช่างแบ่งให้ง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเอาแบบเอาราบเรียบก่อนราบเรียบที่สุดนะครับก็คือพวกไม่มี slope เลยอย่างนี้คือไม่มีทางเลือกครับต้องหมายถึงดาดฟ้าคอนกรีตนะครับก็คือแฟลตเลยเอามีมุมขึ้นมาหน่อยนึงไม่อยากใช้คอนกรีต ตั้งแต่ว่าตีซะว่าสององศาขึ้นไปนะครับ ตัวเลือกที่มีก็คือเมทัลชีตนะครับอันอื่นใช้ไม่ได้นะครับเหลือเมทัลชีตอย่างเดียวที่มันสามารถจะยิงลอนยาวได้นะครับสององศาห้าองศานะครับเอาถ้าไม่อยากใช้เมทัลชีตอยากใช้กระเบื้องลอนคู่ ได้ครับแต่ต้องยกมุมหลังคาขึ้นมากกว่าสิบองศาขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มใช้กระเบื้องลอนคู่ได้เมทัลชีตใช้ได้กระเบื้องลอนคู่ใช้ได้เริ่มมีสองทางเลือกแล้วเอ้ยแต่ถ้าผมอยากใช้กระเบื้องซีแพคโมเนียกระเบื้องซีเมนต์กระเบื้องที่สวยๆเอ็กเซล่าอะไรต่างๆเนี่ยผมต้องใช้มุมเท่าไหร่ถ้าคุณใช้กลุ่มนั้นคุณต้องยกมุมหลังคาขึ้นมากกว่าสามสิบองศาแล้วครับถึงจะใช้กลุ่มนี้ได้ซึ่งหมายความว่ามุมที่เกินสามสิบองศาคุณเลือกใช้แผ่นอะไรได้หมดทุกอย่างแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้วัสดุมุงหลังคาเช็คมุมหลังคาก่อนนะครับ